สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอ้าแนะนำตัวหน่อยครับ
ผมสุทัศน์ชาชัยนาทครับ
พี่สุทัศน์นะครับพี่สุทัศน์แปลงนาข้าวแปลงนี้อยู่เขตตำบลอะไรครับ
ต้นตาลครับ
อำเภอ
สองพี่น้องครับ
จังหวัด
สุพรรณบุรีครับ
อ่านะครับ แปลงนาข้าวกี่ไร่ครับ
สี่สิบไร่ครับ
สี่สิบไร่ข้าวพันธุ์อะไรครับ
ขอขอสี่หนึ่งครับ
กขสี่หนึ่งตอนนี้ข้าวอายุเท่าไหร่แล้วครับ
เดือนเศษครับ
เดือนเศษ เขียวสวยเจริญเติบโตดีไหม
ดีครับ
มีตัวช่วยไหมครับ
มีครับ
เอาอะไรมาใช้
โฟร์ทรีครับ
ฉีดไปกี่ครั้ง
สองครั้งครับ
ฉีดไปสองครั้งนะครับอ่าแล้วการฉีดสองครั้งของเราเราได้อะไรครับ
ต้นแข็งดีครับ
ต้นแข็งดี
ครับ
นะครับแสดงว่าศัตรูพืชก็น้อยลงสิ
ครับ
อย่างนี้ยาเคมีภัณฑ์ของเราได้ลดปริมาณการใช้ไหมครับ
ส่วนหนึ่งครับ
อ่าได้ลดการใช้ไปส่วนหนึ่งเนาะ
ครับ
การทำนาข้าวแปลงนี้สี่สิบไร่ทำยากไหมครับ
ยากครับ เพราะมีข้าวดีดมาก่อนอยู่ครับ
อืมแต่ก่อนมีข้าวดีดเยอะเหรอครับ
ครับ
แล้วมันหายไปไหนหมดครับเนี่ย
ใช้บาวครับ
ใช้บาวนะครับสี่สิบไร่ใช้ไปกี่ขวดครับ
ห้าขวดครับ
ห้าขวดนะครับหมักไปกี่วันครับพี่
สิบวันครับ
หมักไปสิบวัน
ครับ
ผลที่ได้มันชัดเจนมากๆเลยคืออะไรครับ
ข้าวดีดจะบางมาหน่อยครับ บางครับ
อืมคือบางตาลงไปเลยใช่ไหม
ครับ
อ่าแล้วตอนที่เราหมักเนี่ยพวกฟางอ่าตอซังมันเปื่อยยุ่ยดีไหมครับ
ดีครับ
อืมนะครับการทำเทือกของเรานี่เป็นไงครับ
ดีครับ ทำง่ายครับ
อืมนะครับแบบนี้จะใช้ต่อไปไหมครับ
ใช้ครับ
อ่าการเอาผลิตภัณฑ์กลุ่ม โฟร์ทรี มาใช้เนี่ยพี่คิดว่ามันถูกแพงยังไงครับ
ก็ไม่แพงแล้วครับ
อืมจับต้องได้เนาะ
ครับ พอใช้ได้ครับ
เออแล้วแบบนี้จะใช้ต่อไปไหมครับ
ใช้ครับ
อ่าปัญหาของพี่ก่อนหน้านี้ที่ไม่เคยใช้บาวใช้ โฟร์ทรี มาเลยสี่สิบไร่ได้ผลผลิตเท่าไหร่ครับ
ปีแล้วได้สับแปดเกณฑ์ครับ
อืมแล้วแล้วตั้งแต่พอรู้จักผลิตภัณฑ์นี้ผลผลิตที่เท่าไหร่ครับ
งวดที่แล้ว ได้มาสี่สิบสามเกณฑ์กว่าครับ
อืมจากสามแปดเกวียนเป็นสี่สิบสามเกวียน
ครับ
อ่าสี่สิบไร่เนี่ยนะ
ครับ
อ๋อแน่นอนครับเดี๋ยวมาลุ้นกันว่ากขสี่หนึ่งฤดูกาลนี้รุ่นนี้จะได้สักเท่าไหร่ใช่ไหมครับ
ครับ
เอาใจช่วยพี่สุทัศน์ครับขอให้มีผลลัพธ์แบบนี้ไปตลอดผมณัฐพงษ์ทองเกษตรพิทักษ์โลกขอบคุณมากลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ